สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้มาอัปเดตรถสไตล์ MPV หรูกันบ้างนะครับ เป็นรถตู้ MPV 11 ที่นั่งสำหรับครอบครัวนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับเป็นรุ่นพิเศษด้วยนะครับ 2.5 Limited 3 ครับ Hyundai H1 มีเพียง 300 คันในไทยเท่านั้นนะครับ คันนี้เป็นตัวสีขาว มีซันรูฟด้วยนะครับ มาพร้อมสีขาวสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ ใครกำลังมองหา Hyundai H1 นะครับ เป็นรถตู้อเนกประสงค์นะครับสำหรับครอบครัวนะหรือรถสไตล์ MPV สำหรับครอบครัวนะครับ คันนี้ตอบโจทย์เลยนะครับ เป็นรุ่นที่ค่อนข้างหายากแล้วก็มีความพิเศษในตัวนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลครับ 2005 ชื่อรุ่นของเขาคือตัว 2.5 Limited 3 Sunroof นะครับ คันนี้มี 300 คันในไทย สีขาวนะครับเป็นตัว Minor Change นะครับ ด้านหน้า Minor Change ปี 2019 แท้นะครับคันนี้นี่ครับ สวยๆเลย เอาไว้ใช้งานในครอบครัวนะครับสำหรับลูกค้าที่มีสมาชิกค่อนข้างหลายคนนะครับ พาครอบครัวไปต่างจังหวัดหรือเอาไว้ใช้งานนะครับ วิ่งรับส่งนักท่องเที่ยวได้นะครับ ผมต่อยอดนะครับ สร้างรายได้ได้อีกด้วยนะครับคันนี้นี่ครับคุณผู้ชม ไฟหน้าของคันนี้ให้มาเป็นโปรเจคเตอร์เลนนะครับ ซ้ายขวาเลยกระจังหน้าเป็นคิ้วโครเมียมโลโก้ฮุนไดเป็นโครเมียมเซ็นเซอร์รอบคัน ไฟตัดหมอกให้มาครบตัวรถเป็นสีขาวนี่ครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนนะครับ มีไฟ daytime ให้ด้วยนะครับคุณผู้ชม นี่คือเจ้า Hyundai H1 นะครับ 2.5 Limited 3 Sunroof สีขาวปี 2019 แท้ มีเพียง 300 คันในไทยนะครับ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ Hyundai H1 ตัวพิเศษนะครับ ล้อแม็กนะครับ ตรงรุ่นนะครับ เดิมโรงงานนะครับ แม็ก 17 นิ้ว นี่ครับ ล้อแม็กตรงรุ่นเดิมโรงงาน แม็ก 17 ยาง 235/60 นะครับ นี่ครับ กระจกมองข้างพับไฟฟ้า ปรับองศาไฟฟ้า ประตูสไลด์ ซ้ายขวานะครับ ดิสเบรกให้มา 4 ล้อนะครับ ทั้งหน้าและก็หลัง นี่ครับ ดิสเบรก 4 ล้อเลยครับคุณผู้ชม ใครสนใจขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาด่วนเลย ได้สีขาวด้วยนะครับคันนี้ นี่ครับ ดิสเบรก4ล้อหน้าหลังนะครับ สวยงามนะครับ ดิสเบรก4ล้อหน้าหลัง ไฟท้ายเป็น LED นะครับ เซ็นเซอร์รอบคัน มีกล้องถอยให้นะครับ นี่ครับ ไฟท้ายเป็น LED 2 ตอนนะครับ บนล่างแบบนี้นะครับ สวยงาม โลโก้ Hyundai เป็นโครเมียม ขอบคิ้วโครเมียมนะครับ โลโก้ H1 เป็นโครเมียม นี่ครับไฟท้ายเดิมโรงงานสวยใสเลยไม่มีแตกไม่มีร้าว นะครับมีสเกิร์ตด้านท้ายให้ด้วยนะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้ด้วย นี่ครับได้สีขาวสปอยเลอร์ด้านบนไฟเบรกดวงที่3กระจกบานหลังบานใหญ่นะครับมาพร้อมตัวไล่ฝ้า นะครับแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนด้านท้ายมีให้ครบเลยนะครับ กระจกโค้ดเดิมโรงงานนะครับคุณผู้ชมไม่เคยมีการเปลี่ยนกระจกนะครับ ไฟเบรกดวงที่3นะครับสปอยเลอร์ กระจกบานใหญ่ด้านหลังนะครับ มองได้สะใจเลยนะฮะ ฝาท้ายก็เปิดได้ง่ายๆครับนี่ครับเป็นบานสวิงนะครับเป็นโช้คนะครับใช้งานได้ดีไม่มีเสียงดังนะครับ นี่ครับ เบาะด้านในจะเป็นสีเทานะครับเป็นเบาะหนัง สีเทานี่ครับ11ที่นั่งนะครับสีเทานะครับแล้วก็มีตัวหลังคาที่เป็นซันรูฟด้วยนะครับคันนี้ มาพร้อมระบบแอร์ที่เป็นแอร์ราวหรือแอร์เพดานนะครับไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะครับ กระจายทุกแถวทุกตอน นะครับได้ความเย็นครบหมดนะครับไม่มีร้อนนะครับ น็อตเดิมโรงงานนะครับฝาท้ายเดิมน็อตเดิมขอบยางต่างๆยังสวยอยู่เลย นี่ครับคุณผู้ชม น็อตเดิมโรงงานโค้ดเดิมโรงงานเม็ดอาร์คเดิมโช้คเดิม นี่ครับฮุนไดนะครับโช้คเดิมของเขาเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับโช้คเดิม นะครับสวยงามคันนี้นะครับพร้อมใช้งานเลย ด้านล่างได้พรมกระดุมนะครับเม็ดเล็กนะครับพรมกระดุมเข้าชุด นะครับคอนโซลสวยเฟรมต่างๆก็จะเป็นสีเทา นะภายในเน้นความเป็นสีเทานะครับส่วนเพดานจะเป็นออกสี ครีมนะครับสีครีมออกเทาๆหน่อย เบาะจะเป็นสีเทาเบาะหนังสีเทามีระบายอากาศนะครับแล้วก็มีจอด้านหลังเบาะคู่หน้าให้ด้วยนะฮะเห็นไหมฮะจะมีจอด้านหลังเบาะคู่หน้าเดี๋ยวเราจะไปดูเพิ่มเติมกันต่อนะครับ นี่ครับ ตะเข็บซีลเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับตะเข็บซีลเม็ดอาร์คเดิมโรงงานคันนี้สวย นะครับ 2.5 Limited 3 นะครับ 2.5 Limited 3 นะครับ300 คันในประเทศไทย นะครับ Hyundai H1 รุ่นนี้ค่อนข้างหายากนะ ใครกำลังหาอยู่สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยราคาตั้งขายอยู่ที่ 925,000 บาท นะครับ925นะครับ925นี่ครับ สนใจรีบด่วนนะครับ นี่นะครับล้อเดิมๆเลยล้อสวยนะครับดิสเบรก4ล้อหน้าหลัง นะครับแจ้งกันเลยว่าคันนี้นะครับออกใหม่ราคาป้ายแดงนะ1,679,000สำหรับรถใหม่ป้ายแดงนะคุณผู้ชม คันนี้ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ นี่ครับในราคาเพียง 925,000 บาท นะลองไปบวกลบคูณหารดูนะครับรถใหม่เนี่ย 1,679,000 คันนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซล4สูบนะครับความจุก็ 2.5 ลิตรนะครับ เครื่องยนต์ดีเซล 2.5 175 แรงม้า นะครับ175 แรงม้า นะครับ ที่ 3,600 รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุด 441 นิวตันเมตรนะครับ ที่ 2,000 รอบต่อนาที กำลังส่งนะครับเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับเกียร์อัตโนมัติ 5 สปีด นะครับซึ่งราคารถใหม่อยู่ที่ 1,679,000 นะครับวันนี้เหลือแค่ 925,000 บาทคุ้มมากๆครับ 2.5 Limited 3 นะครับ Hyundai H1 เครื่องดีเซล 4 สูบ 175 แรงม้า น่าใช้งานมากๆเลยคันนี้ ราคาดีด้วยนะ จากราคา 1,679,000 เหลือ 925,000 บาท แล้วก็เป็น มีเพียงแค่ 300 คันในไทยนะครับคันนี้นะ ใครสนใจขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้ครับ Hyundai H1 คันนี้ นะครับวันนี้มาอัปเดตกันที่ต้นยูสคาร์เสรีไทย 64 มีนบุรีกรุงเทพนะครับสนใจก็สามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาดูรถกันได้เลยนะฮะมาทดลองขับกันได้มาดูรถจริงกันได้เลยนะครับที่เสรีไทย 64 มีนบุรีนะครับเปิดทำการทุกวันนะครับสนใจ นะครับแจ้งเข้ามาด่วนเลยนะครับ นี่ครับ ไปดูภายในเพิ่มเติมกันนะครับสำหรับเจ้า Hyundai H1 2.5 Limited 3 นี่ครับ เบาะครับจะเป็นสีเทานะครับนี่ครับแบบนี้เลย เบาะหนังสีเทาแล้วก็มีตัวซันรูฟนะครับที่ผมบอก มีตัวซันรูฟบนหลังคานะครับเพิ่มแสงสว่างนะครับเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะมาพร้อมด้วยจอ LED นะครับบริเวณหลังเบาะคู่หน้าด้วยนะครับ นี่ครับ2จอ เพิ่มความ VIP เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถ ในราคาไม่ถึง1ล้านบาทนะครับ 900,000 ต้นๆอ่ะ925 รถใหม่เกือบ1,700,000นะครับคุณผู้ชมหายไปเยอะนะครับ ราคาหายไปหลายแสนเลยทีเดียวหายไปเยอะนะครับถือว่าคุ้มค่านะครับ กับลูกค้านะครับที่ซื้อรถมือสองเราคัดคุณภาพมาให้เลย 925,000 บาทนะครับคันนี้จากราคารถใหม่ 1,679,000 300 คันในประเทศไทย นะครับ 2.5 Limited 3 นี่ครับฝั่งคนขับ เน้นความเป็นสีเทานะครับสีเทาตัดกับสีดำคอนโซลนะฮะ พวงมาลัย multifunction นะครับมี cruise control ให้ครบเลยเกียร์ออโต้5 สปีด นะครับเกียร์ออโต้5 สปีด นะครับระบบแอร์ออโต้นะครับคุณผู้ชม นี่ฮะ สวยงามนะครับมีที่พักของที่เก็บของด้วยตรงนี้เป็นเบาะเสริมได้เป็นพนักพิงนะครับเวลาไม่ได้ใช้ก็พับลงมาเป็นที่เก็บของที่วางแก้วน้ำเวลาต้องการใช้ก็แค่ดึงตรงนี้ขึ้นนะครับแล้วก็งัดขึ้นแบบนี้นะครับเป็นเบาะเสริม นะฮะนั่งได้3คนนะครับนี่ฮะ นี่ครับตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับเบาะตรงกลางถ้าไม่ได้ใช้เราก็สามารถนะครับพับลงมาได้เลยนะครับเป็นที่วางของเป็นเคาน์เตอร์ นะครับ พับลงมาแบบนี้นะครับสะดวกสบายนะครับเป็นที่วางของที่วางเคาน์เตอร์ต่างๆตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมเบาะตรงนี้ก็เหมือนกันนะฮะ ด้านหลังนะครับก็นั่งสบายนะครับนั่งสบาย นี่ครับ นี่ก็พับมาได้นะครับ2ตัวเลยครับพับได้หมดนะครับคุณผู้ชม นี่ฮะ เบาะไม่มีขาดนะครับเบาะหนังสีเทา มีระบายอากาศนะครับ ซันรูฟตรงนี้ก็สามารถเปิดปิดได้นะครับมีม่านเปิดปิดตรงนี้นะครับคุณผู้ชม นี่ครับเวลาถ้าร้อนนะครับเราก็ปิดได้นะครับ แบบนี้เลยนะฮะ ระบบแอร์ก็เป็นแอร์ราวนะครับเพดานฮะ ด้านข้างนะครับส่องตรงทุกแถวไม่ต้องกลัวร้อนนะครับนี่ครับส่องตรงทุกแถวทุกจุดเลยไม่ต้องกลัวร้อน ไฟ welcome ไฟส่องสว่างมีให้ครบเลยนะครับ พื้นเพจต่างๆ scuff plate ต่างๆนะครับพรมกระดุมนะครับพรมกระดุม นี่ครับสามารถปรับ นะครับ เข้าปรับออกได้ ปรับตัวเบาะนะ นี่ครับปรับช่องต่างๆได้เดินขึ้นไปด้านในนะครับ ก็สะดวกสบายนะครับและเป็นเบาะ captain seat นะครับคันนี้นะมีที่พักแขนด้วย นะครับปรับได้นะครับปรับได้ นะครับ ง่ายๆเลย ประตูสไลด์เป็นสไลด์ manual นะครับซ้ายขวา นะครับ ไฟบริเวณประตูฝั่งคนขับมีให้นะครับไฟ welcome ตรงนี้กระจกนะครับ คู่หน้านะครับ ออโต้1บานฝั่งคนขับเป็นไฟฟ้ากระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้า central lock ปุ่มเปิดฝาถังน้ำมันนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ ไฟห้องโดยสารนะครับผม ปรับระดับแสงไฟ หน้าปัดเรือนไมล์นะครับปรับรีปรับเพิ่มได้นะครับเบ้ากุญแจสวยๆไม่มีเยินนะครับกรอบ ช่องแอร์ก็จะเป็นแบบลายเทาดำแบบนี้นะครับ พวงมาลัยผิวพรรณดีไม่มีถลอก นะครับสวยงามคันนี้นะครับ กระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ เป็นแบบตัดแสงนะครับเพดานสวย นะครับซันรูฟจะมี2ตอนนะครับมีตอนฝั่งคนขับตรงนี้นะฮะด้านหน้า ก็เป็นซันรูฟเหมือนกันนะครับสามารถสไลด์ม่านนะครับเปิดได้เลยครับตรงนี้นะครับเป็นซันรูฟ2ตอนนะ แล้วก็ด้านหลังนะครับก็สไลด์ม่านเปิดได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับเป็นซันรูฟ2ตอนนะครับเป็นตัว limited เลยคันนี้ นะชื่อของเขาก็ limited แล้วนะ limited 3 300 คันในประเทศไทยนะครับมีเข้ามาเพียง300 คันในประเทศไทยนะครับแล้วตัวหลังคาก็สามารถยกได้นะครับบริเวณปุ่มกดก็อยู่ด้านหน้านะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราสตาร์ทรถแล้วก็ สาธิตให้ดูกันนะครับ สวยงามครับคันนี้ คอนโซลด้านหน้าสวยนะครับนี่ครับ ผิวพรรณดีโครงสร้างเดิมนะครับ เรียกว่าเป็นรถยนต์นะครับ MPV อเนกประสงค์ขนาดใหญ่สำหรับครอบครัวเลย นะครับสำหรับครอบครัว นะครับเป็นรถ MPV หรู 11 ที่นั่งนะครับสำหรับครอบครัว ในราคาที่สามารถจับต้องได้นะครับ จากราคา 1,679,000 บาทเหลือ 925,000 บาทคุ้มครับคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันว่าคันนี้ใช้งานไปกี่กิโลเมตรสำหรับเจ้า 2.5 Limited 3 Hyundai H1 นะฮะขออนุญาตขึ้นไปด้านบนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดูกันนะครับดูเลขไมล์กันนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ นะครับอยากจะเข้ามาดูรถจริงนะครับก็สามารถ นะครับ add ไลน์ขอ location ร้านได้เลยนะครับร้านอยู่ที่ซอยเสรีไทย 64 จำซอยไว้เลยนะครับ เสรีไทย 64 เข้ามาในซอยนะครับเสรีไทย 64 นะครับซ้ายมือเข้ามาประมาณ 10 เมตรเอง นะครับเข้ามา 10 เมตรซ้ายมือนะครับก็เจอโชว์รูมของเราจะเป็นโครงสร้างมาตรฐานโครงสร้างเหล็กๆแบบนี้นะครับไม่ใช่เต็นท์ผ้าใบนะ โครงสร้างเหล็กแบบนี้เลยนะครับเข้ามาก็มีอยู่ร้านเดียวครับคุณผู้ชม นะครับ นี่ครับ เลขไมล์ก็ใช้งานเดิมๆไปอยู่ที่ 110,000 นะครับ 110,000 ถือว่าใช้งานปกติสำหรับรถใหญ่ นะถือว่าไม่เยอะนะครับคุณผู้ชมไมล์ 110,000 นะครับระบบแอร์นะครับเป็นแอร์ออโต้นะครับแสดงเป็นตัวเลขดิจิตอลแล้วนี่ครับ นะเป็นดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ นี่ฮะ อุณหภูมิ ต่างๆนะครับปรับออโต้ได้หมดนะครับคุณผู้ชมนี่ฮะ ปรับโหมดต่างๆได้หมดเลยนะครับนี่ฮะ ลงเท้าโอ้แอร์แรงดีจังเลยนะครับ เบาหน่อย นี่ครับ ปรับโหมดนะครับนี่ครับ เห็นไหมฮะ ใครสนใจรีบด่วนนะครับคุณผู้ชม สนใจรีบด่วนนะครับมีร้อนมีเย็นนะนี่ครับมีร้อนมีเย็น นะครับมีร้อนมีเย็น นี่ครับ สนใจรีบด่วนนะครับคันนี้นะครับนี่หน้าจอสามารถดูหนังฟังเพลงเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้นะครับดูหนังฟังเพลงเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ดู YouTube ได้ สะดวกสบายนะครับ นี่ครับ เป็น2ตอนสำหรับตัวหลังคาซันรูฟนะครับ อันนี้คือด้านใน ผมเปิดด้านนอกให้เห็นกันก่อนนะชัดๆตัวนอกอยู่ด้านบนนะครับตรงนี้นะนี่ครับยกแล้วก็เปิดได้เลย นี่ครับ นี่ครับสุดละ นี่ครับยกแล้วก็เปิดนะครับเวลาเราปิดก็กดตรงนี้นะครับ close ก็จะมีปุ่มบอกนะครับ close open นะครับนี่ครับเวลาไม่ต้องการแสงก็ปิดเลยนะครับแบบนี้ นะฮะ ส่วนด้านหลังก็เหมือนกันนะครับนี่ครับ ปิดนะครับแบบนี้นะนี่ครับ นี่ครับเปิดนะครับ นี่ครับ เหมือนกันนะครับปิดไว้ก่อนนะถ้าเกิดไม่ต้องการแสงก็ปิดผ้าม่านไปเลยนะครับทึบไปเลย ก็เป็นรุ่นพรีเมียมเลยนะคะคันนี้นะ Limited 3 นะครับ 2.5 ดีเซล เกียร์ออโต้ 5 สปีดนะครับ 2019 แท้นะครับคุณผู้ชม นะครับคันนี้ไม่ได้ลากจดนะครับปี 19 แท้กระจกโคตรเดิมทุกบานเลยนะฮะไม่ใช่ว่าเป็นบานหน้าบานใหญ่บานเล็กบานหลังกระจกโคตรเดิมโรงงานหมดนะครับคุณผู้ชมแล้วก็แอร์เย็นฉ่ำเลยคันนี้นะครับแอร์เย็นฉ่ำนะใครสนใจขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ อันนี้เขาจะบอกอุณหภูมิภายในนะฮะ22 องศาที่ผมปรับไว้นะครับเนี่ยปรับเพิ่มนิดนึงเย็น แล้วก็ outside อุณหภูมิภายนอกนะครับ 37 องศาอุณหภูมิภายนอกนะ outside ส่วนภายในก็เป็น 24 องศา ปรับเพิ่ม 25แล้วกันนะแอร์ค่อนข้างเย็นฉ่ำ นะรถใหญ่คอมแอร์ใหญ่นะครับแอร์เย็นฉ่ำเย็นทันใจ รถพวกนี้นะครับแอร์เย็นทันใจนะครับคุณผู้ชม นี่ครับแอร์เย็นทันใจเลยนะฮะแล้วก็พวงมาลัยผิวพรรณดีมาก multifunction ครบครันเลยฝั่งขวาจะเป็น cruise control ล็อกความเร็ว ส่วนฝั่งซ้ายจะเป็นปรับโหมดต่างๆนะครับมี mute ด้วยนะครับปรับเสียงนะครับตัดเสียงเพิ่มเสียงลดเสียง นะครับตรงนี้จะเป็นที่ใส่ของต่างๆเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้ มีกล้องถอย มีเซ็นเซอร์ครบเลย นะครับมีกล้องถอยมีเซ็นเซอร์ครบเลยนะครับคุณผู้ชมเกียร์ออโต้แบบ5 speed นะครับเลขไมล์ก็ 110,000 โล นะครับตรงนี้กดออกมาสวิงเป็นที่เสียบ power outlet ที่จุดบุหรี่ นะครับแล้วก็มีที่ใส่ของส่วนด้านล่างนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับก็มีที่ใส่ของด้วยนะครับตรงนี้นะ เป็นที่วางแก้วน้ำนะครับคุณผู้ชม แต่ติดเบาะนะครับตรงนี้นะเป็นที่วางแก้วน้ำ นะสไลด์นะครับตรงนี้นะ ใช้งานจริงไม่ค่อยได้ตรงนี้นะครับแต่ต้องขยับเบาะลงไปได้อยู่ นะครับ ให้ดูกันนี่ครับที่วางแก้วน้ำแต่ขยับเบาะเลื่อนไปก็กว้างอยู่นะได้อยู่นะครับคุณผู้ชมกว้างอยู่นะครับพอเรานั่งกว้างๆเลยคันนี้นะมีที่วางแก้วน้ำซ้ายขวาครบเลย นะครับเก็บได้นะครับแล้วก็มี power outlet อีกตัวหนึ่งด้านล่าง ตรงนี้จะเป็นพรมนะครับ เบรกมือ เบรกมืออยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชม เบรกมือนะครับ คอนโซลสวย นะไม่มีแตกลายงานะครับแล้วก็มีหลุมใส่ของต่างๆเอาไว้วางของต่างๆกระจุกกระจิก นะเก๊ะมี2ตอนนะครับเก๊ะฝั่งด้านซ้ายมี2ตอน ตอนบนนี่ครับตอนบนก็ใส่ของได้ใส่โทรศัพท์ได้วางโทรศัพท์ได้ นะครับส่วนด้านล่างจะเป็นเก๊ะอีกเก๊ะหนึ่งเก๊ะใหญ่ ใส่พวกคู่มือการใช้งานเอกสารต่างๆนี่ครับครบเลย นะครับ รถสวยคันนี้ ไฟส่องสว่างเป็นสี warm นี่ครับ แล้วก็ที่ใส่แว่นตา นะครับครบ ม่านบังแดดขนาดใหญ่นะฮะค่อนข้างยาวเลยนะครับมีสไลด์มีไฟให้ด้วยมีกระจกมีไฟนะครับ นี่ครับม่านบังแดดไอตัวกันแดดนะครับบังแดดซ้ายขวา นี่ครับมีสไลด์มีกระจกมีไฟครบเลยนะฮะสมบูรณ์ใช้งานได้ปกติ นะครับ กระจกพับ ไฟฟ้านะครับมีกระจกมองมุมให้ด้วยนะครับสำหรับแบบมองมุมแคบ ถอยประชันชิดติดฟุตบาทอะไรเงี้ย นะครับมองมุมแคบไม่ปีนฟุตบาทก็สามารถมองที่กระจก นะครับ นี่ครับ พับไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็มีที่ผมบอกนะครับ หน้าปัดแสงไฟหน้าปัดเรือนไมล์ไฟหน้า นะไฟหน้านะครับ สามารถปรับนี่ครับ แสงไฟหน้าปัดเรือนไมล์สามารถปรับหรี่นะปรับหรี่ปรับเข้มได้นี่ครับคุณผู้ชม ไฟรูมไฟห้องโดยสารนะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกมีครบเลยนะครับ นะครับคันนี้เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันครับเพิ่มเติมสำหรับ Hyundai H1 นะครับคันนี้ห้องเครื่องจะอยู่ด้านหน้าเลยไม่เหมือนตัวคอมพิวเตอร์รุ่นเก่าๆที่ห้องเครื่องอยู่ใต้เบาะอันนี้คือเขาทำห้องเครื่องมาอยู่ด้านหน้าแล้วครับผู้ชม นะครับ 2.5 ลิตรนะครับหรือดีเซล เครื่องดีเซล 2,500 ให้ดูหลังคาก่อนนะ เนี่ยหลังคานะครับ ขอบยงขอบยางต่างๆไม่มีสึกนะครับแล้วก็กระจกไม่มีแตกนะครับร่องเดิมหลังคาเดิมขอบยางต่างๆสมบูรณ์ นะครับเหลือสปาทำความสะอาดภายในภายนอก สำหรับคันนี้น่าสนใจนะครับคุณผู้ชม นะครับเดิมๆนะครับเดิมๆโรงงานเลยนะครับเดิมๆโรงงาน รถสวยการันตีโครงสร้างเดิมเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับเดิมโรงงาน นะครับการันตีโครงสร้างเม็ดอาร์คเดิมนะครับ สนใจก็สามารถ ทักทายหรือว่าขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนรับเทิร์นนะครับให้ราคาดี นะใครมีรุ่นไหนอย่างไรก็สามารถ add ไลน์เข้ามาได้นะครับมี รับเทิร์น นะรับเทิร์นคันนี้นะครับ 925,000 บาทเท่านั้นนะครับจากราคารถใหม่ 1,679,000 คุ้ม นี่ครับ ด้านหน้านะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลน เดี๋ยวมาดูฝั่งซ้ายกันบ้างนะครับ นี่ครับฝั่งซ้าย นี่ครับประตูก็เปิดไหลลื่นดีนะ ไม่มีสะดุดนะครับนี่ครับ กว้างนั่งสบาย Hyundai H1 2.5 Limited 3 Auto 3 คัน300 คันในประเทศไทย นะครับเพจเดิมโรงงานนะครับเพจจะอยู่บริเวณคานฝั่งซ้ายตรงนี้ เม็ดองเม็ดอาร์คก็ดึงได้หมดครับคุณผู้ชม มาดูกันได้เลยนะครับของจริง นะครับการันตีโครงสร้างนะครับ รถเดิมโรงงานนะครับไม่มีชนหนักไม่มีย้อมแมวไม่มีกับเครื่องกอไม้ นะครับสนใจรีบด่วน ช่องแอร์ต่างๆก็สวยนะครับนี่ครับขอบช่องแอร์แอร์แบ็กต่างๆอยู่ครบนะครับ พวงมาลัยแล้วก็ ฝั่งคนขับด้านหน้านะครับ ผู้โดยสารด้านหน้าครบหมดเลยนะครับ นี่ฮะไฟ welcome ไฟประตูไฟทางเดินนะครับอยู่ครบหมด นะครับ ไฟท้าย นี่ครับ สวยงาม แบบนี้นะครับไฟท้าย LED เครื่องดีเซล 2,500 นะครับคุณผู้ชม นี่ครับ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามานะครับเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องปิดท้ายกันนะครับตามมาเลย นะครับ เปิดห้องเครื่องให้ดูกัน Hyundai H1 นะครับ 2.5 Limited 3 Auto นะครับ 2019 แท้เลขไมล์ 110,000 นะครับราคาตั้งขายเพียง 925,000 บาท จากราคารถใหม่ป้ายแดงอยู่ที่ 1,679,000 มีเพียง 300 คันในประเทศไทย นะครับใครสนใจคันนี้ติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยไปดูห้องเครื่องครับผมตามมาเลยครับ เอาละครับเปิดห้องเครื่องเรียบร้อยนะมาดูเครื่องยนต์กันครับคุณผู้ชมนี่ครับเครื่องยนต์เดิมๆโรงงานเลยนะฮะ ดีเซล4สูบ175แรงม้าเกียร์ออโต้5สปีด นะครับ นี่ครับรหัสเครื่องรหัสหน้าเครื่องนะครับ CRDI 16 วาล์ว นะครับ เครื่องดีเซล ใช้งานดีนะครับทน นะครับ maintenance ง่ายไม่จุกจิกไม่ยุ่งยากไม่มีปัญหาโครงสร้างเดิมน็อตเดิม นะครับฝาโปร่งเดิม บอดี้เดิม นะครับขอบยางแผงคอจิ้งหรีดต่างๆปั๊มเบรก นี่ครับเดิมโรงงานหมดเลย เครื่องสวย โครงสร้างสวยเดิมนะครับ แผ่นกันความร้อนต่างๆก็อยู่ครบหมดนะครับคุณผู้ชม นี่ครับไฟเดิมนะครับไฟเดิมๆเลย นี่ครับไฟเดิมๆโรงงานต่างๆครบ เฟรมเดิมด้านหน้ากิ๊บทุกตัวอยู่ครบนะครับซ้ายขวาไฟเดิมไม่เคยมีการเปลี่ยนไม่เคยมีการถอด ครับเครื่องสวย ด้านหลังไม่มีผุเลยนะครับ เครื่องสวยเครื่องสะอาดเครื่องแห้งเครื่องใสเลย แห้งๆใสๆสวยๆ นะครับ ขอฝากด้วยสำหรับคันนี้นะครับใครกำลังตามหา Hyundai H1 เอาไว้ใช้งานในครอบครัว นะครับก็สามารถขอข้อมูลหรือว่าแอดไลน์เพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ Hyundai H1 คันนี้นะครับหวังว่าถูกใจคุณผู้ชมนะครับ ถูกใจ FC ที่กำลังมองหาอยู่นะครับราคาถือว่า ประหยัดเงินไปหลายแสนเลยนะครับจากรถใหม่ป้ายแดงวันนี้มาอัปเดตกันที่ต้นยูสคาร์เสรีไทยซอย 64 มีนบุรีกรุงเทพใครสนใจอยากจะขอข้อมูลเพิ่มเติมแอดไลน์เข้ามาหรือว่าคอมเมนต์เข้ามาได้เลยเบอร์ติดต่อ 095 056 6926 นะครับ ID Line แล้วก็ลิงก์ Line มีไว้ให้เรียบร้อยแล้วด้านล่างนะครับ ข้อมูลต่างๆ อยู่ด้านล่าง description นะครับ สนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามานะครับ Hyundai H1 2.5 Limited 3 นะครับ 300 คันในประเทศไทยนะครับ ราคาเพียง 925,000 บาท จากราคารถใหม่ 1,679,000 บาท คุ้มมากนะครับ เลขไมล์ 110,000 รถมือเดียวป้ายแดงครับ สนใจติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามานะครับ สวัสดีครับ